ก็ New Say Hello 6 ของชั้นป.6
มาเรียนกันต่อหน้า 13 นะครับในหนังสือ Smile 2 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.2 ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับคำสั่งเขาบอกว่า complete complete แปลว่าทำให้สมบูรณ์ทำให้เสร็จทำให้เรียบร้อยนะครับทำอะไรครับทำ the pattern นะครับ the pattern แปลว่ารูปแบบหรือแบบฟอร์มนะครับนะหรือกรอกรูปแบบนะครับให้สมบูรณ์นี่คือคำแปลนะครับ กรอกในที่นี้ก็คือให้เขียนเป็นตัวหนังสือนั่นเองนะครับนะแปลความหมายซ้ำอีกทีหนึ่งก็คือแปลเป็นตัวหนังสือให้เขียนเป็นตัวหนังสือ ในภาพก็เขียนเลขหนึ่งมาให้นะครับ เราก็เขียนคำว่า ONE นะครับ เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่าไปเขียนภาษาไทยนะครับ อ่านว่าอะไรครับ one แปลว่าหนึ่ง T O O U two นะครับ แปลว่าสอง T H R E E อ่านว่า three นะครับ แปลว่าสาม F O U R นะครับอ่านว่า four แปลว่าสี่ก็1ถึง1ถึง20นั่นเองนะครับ ลูกๆนะ O N E one T H R E E three ลูกๆลองอ่านตามคุณครูไปเลยนะครับนะ F I V E five 5 S E V E N seven 7 F I V E five 5 F O U R four 4 T H R E E three 3 T W O two 2 T E N 10 10 N I N E nine 9 E I G H T eight 8 S E V E N seven 7 E L E V E N 11 11 T W E L V E 12 12 T H I R T E E N 13 13 F O U R T E E N 14 14 T W E L V E 12 12 F O U R T E E N 14 14 S I X T E E N 16 16 E I G H T E E N 18 18 T W E N T Y 20 20 E I G H T E E N 18 18 S I X T E E N 16 16 F O U R T E E N 14 14 เป็นนั้นว่าจบนะครับผมหน้า 13ลูกๆต้องหัดเขียนนะครับ และหัดอ่านนะครับนะ ถ้าอย่างไรเสียก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปของคุณครูได้นะครับนะสอบถามอะไรมาก็ได้คุณครูยินดีตอบนะครับผม ไปต่อหน้า 14 ครับ
Alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay,